ห้าเอ้ย bet ละหกสิบนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะมองผิดตัวกันค่ะวันนี้ตื่นเช้ามาตาจะละลายนิดนึงนะโอ้โหมาถึงหัววันดอกนี้เรียบร้อยดีนะคะท่านผู้ชมโอ้โหอุตส่าห์ตาคำเตือนเด็กที่มีอายุที่ต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำแนะนำให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอเคนะคะวันนี้มาอยู่ในหน้าเกม Oriental of Prosperity นะคะความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะคะท่านผู้ชมอ่าก็มาอยู่กับทุนที่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทนะคะท่านผู้ชมความเดิมอีกเช่นเคยนะไปกันที่ bet ละสามสิบเอ้ย bet ละห้าเอ้ย bet ละหกสิบนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะมองผิดตัวกันค่ะวันนี้ตื่นเช้ามาตาจะละลายนิดนึงนะโอ้โหมาถึงหัววันดอกนี้เรียบร้อยดีนะคะท่านผู้ชมโอ้โหอุตส่าห์ตาลายนะเนี่ย สี่พันห้าร้อยสาม บาทนะคะท่านผู้ชมโอ้โหมาถึงก็จัดเต็มให้เลยนะคะ bet ละหกสิบบาทสามสิบ auto นะคะเปิดเทอร์โบเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะท่านผู้ชมโอเคไว้ช่องสามมาไม่มีตัวอะไรเล่นนะคะได้ scatter สองตัวไม่เข้านะคะโอเคนะโชว์โอ้โหเอไหลมาดอกนี้คูณสองนะคะท่านผู้ชม ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทจะเป็นลมจะเป็นลมเอาแต่หัววันเลยนะคะโอ้โหโอ้โหเอาแต่หัววันเลยนะคะเงินรางวัลก้อนโตก้อนใหญ่ก้อนโตโอ้โหทะลุไปถึง mega super mega นะคะดอกนี้ ห้าพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทนะสำหรับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงรวยๆนะคะท่านผู้ชมอ่าคิวไหลมาต่อวายช่องสามนะคะตามด้วยขวดยาดองนะคะท่านผู้ชมโอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะสำหรับค่ายเกมนี้นะคะอืมคือมันดีอะค่ะท่านผู้ชมดูดูดิเข้าดีฝุดๆเลยโอ้โหคำพีจีมานะคะท่านผู้ชมโอ้แม่สาวน้อยโอ้โห scatter สองตัวอุ้ยห้าพันหนึ่งคูณสี่นะคะท่านผู้ชมดอกนี้โอ้ยไม่ใช่ห้าพันหนึ่งคูณสี่ขออภัยด้วยค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะเข้าอย่างเต็มตีนเลยค่ะท่านผู้ชม scatter มาสองตัวนะไม่มีประโยชน์อะไรนะถ้าหากว่ามันไม่ลงโอ้ยหนังสือไหลมากกว่านะอุ้ยเข้าจนได้นะคะท่านผู้ชม scatter สี่ตัวอุ้ยห้าตัวนะคะท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้ดวงดีสุดๆนะคะเออรางวัลก้อนโตออกมาอีกแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ free spin อีกนะคะท่านผู้ชม ไปพบกับสิบหมุนกันเลยนะคะท่านผู้ชม แตกแล้วแตกอีกนะคะก็สำหรับเกมนี้นะใครที่สนใจอยาก เล่นค่ายเกมนี้หรือว่าอยากเล่นไอ้เจ้าเกมเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะเวลาที่เล่นเป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะถ้า ลองเล่นเวลานี้ก็เผื่อจะแตกเหมือนกับฉันก็ได้นะคะ อ่าฮะอ่าฮะ let's go สามที่สุดท้ายนะคะท่านผู้ชม โอ้โห free spin เกลือแน่เลยนะคะ ไม้นี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่ถือว่าเกลือนะก็ถือว่าเป็นของฟรีนะคะท่านผู้ชม ดีกว่าไม่เข้าเลยนะคะ กำขี้ดีกว่ากำหมัดนะคะท่านผู้ชมดูดิ วายช่องสอง ว่าไงล่ะโชเด โอ้โห หมุนสุดท้าย ไหลเจมาก่อนนะคะท่านผู้ชม ก่อนอัมมาโอ้ตามด้วยคัมภีร์ไบเบิลนะคะ โอ้โหดอกนี้ ดอกนี้จุกๆเลยนะคะสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม รางวัลระดับ super mega นะคะ โอเค ไม้นี้ก็ได้มา สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนำแน่โอ้โหดูก่อนไป ดูสิก่อนไปนะคะท่านผู้ชม คูณหกไปแล้วโอ้ยว่าจะไปแล้วนะคะ แต่ถ้ามาก็คงต้องอยู่ต่อนะคะท่านผู้ชมโอ้โห โอเคสิ้นสุดกันแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอีกรอบนึงอีกรอบนึงอย่าลืม บ๊ายบายค่ะ